สวัสดีค่ะ สวัสดียามเย็นนะคะ วันนี้วันจันทร์ที่ แปด มีนาคมค่ะ พี่ต้องขนส่งสายซิ่งมาแล้วนะคะ ทีมงานขนส่งจาก วี เอ็น Service ค่ะ ขึ้นรถสินค้ากันเรียบร้อยนะคะ พี่น้ำเงินนำซับรถแทรกเตอร์อิเซกิ NT ห้าห้าสี่ อุปกรณ์ใบมีดดันดินาและก็ผานไถนะคะ นี่ค่ะ เตรียมจะส่งไปเป็นเขยที่เมืองมะขามหวานจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะสำหรับคันนี้นะ ปลายทางค่ะที่บึงสัมพันธ์นะคะ คุณพี่อดุลศักดิ์และครอบครัวค่ะไว้วางใจโอนสั่งจองสินค้าเอาไว้สำหรับคันนี้นะคะ พรุ่งนี้ฤกษ์งามยามดีค่ะ วันที่ เก้า มีนาคม คุณลูกค้าที่บึงสัมพันธ์รอรับพี่น้ำเงินนำทรัพย์ได้เลยนะคะ คุณลูกค้าท่านใดมองหาแทรกเตอร์มือสองหรืออุปกรณ์ต่อพ่วงอยู่ สอบถามสั่งซื้อได้เลยนะ ร้านเราอยู่จังหวัดกำแพงเพชร มีบริการจัดส่งทั่วประเทศนะคะ สามารถโอนสั่งซื้อสินค้าออนไลน์ได้ ปลอดภัยได้สินค้าชัวร์แน่นอน ขอบพระคุณค่ะ